สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการสุ่มอีเวนต์จี้ดาร์กนะ โดยที่วันนี้ผมจะมาตามหา 2 จี้นะครับเพื่อนๆ นั่นคือจี้เพชรสีน้ำเงินโลซูเปอร์นะครับ โดยที่จี้เนี้ย ผมจะเอาไปเล่นกับจี้ในอนาคตอย่างหมวกลอยฟ้านะครับเพื่อนๆนะ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับ แต่หลักๆแล้วอ่ะจี้เนี้ยเหมาะกับตัวละครที่แบบไม่มีโล่สีทองในตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่มี skill ป้องกันการขังคุกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า skill ป้องกันการขังคุกเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรสำคัญนะครับยุคนี้นะ เพราะยุคนี้ถ้าโดนขังคุกเข้าไปนี่คือแบบโดนลำแบบ พ่อตายอ่ะ <laughs> auto ได้เลยนะเพื่อนๆนะก็คือแบบปล่อย auto ได้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือตัวละครที่แบบไม่มี skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะนี่ก็เป็น3ความสามารถตึงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ นั่นแหละผมจะเก็บไว้เล่นกับหมวกลอยฟ้าในอนาคตนะครับเพื่อน ต่อไปครับจี้ที่2นะนั่นก็คือเกาะลอยฟ้าเพชรนะครับจริงๆเนี่ยจี้เนี้ยมันเป็นจี้ทางเลือกนะครับเพื่อนๆนะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่ามันสามารถทำให้เราเล่นกับ เซตจี้แปลกๆได้นะครับนะที่แบบไปเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้นะครับนะก็ลองไปจัดแจงกันดูนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะแต่ skill เดินหน้าถอยหลังนี่ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะ 80% เลยนะโคตรเยอะ <laughs> อ่ะนี่ก็จะเป็น2จี้หลักๆที่ผมจะทำนะครับเพื่อน โดยที่ผมก็ไปเติม69 บาทมาแล้วนะมันก็จะได้ไอเนี้ยมา4ชิ้นนะครับแล้วก็ผมมีจี้ซูเปอร์อยู่แล้วครับ1ชิ้นนะมันก็จะได้อันนี้มาอีก4อันนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ฟรีมาอีก1อันนะเป็น9อันแล้วอ่ะ ทีนี้มันต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ25ชิ้นนะครับเพื่อนๆโอ้ ขาดอีก16ชิ้นนะ16ชิ้นบวกกับ22ชิ้น เท่าไหร่วะ38อู้เฮียหา S38 นะครับเพื่อนๆนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะแล้วก็ระหว่างทางเราจะได้จี้อะไรมาเห็นในกลุ่มนี้โหได้จี้กันโคตรก๊อตเลยนะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวมาดูกูนะ <laughs> จะได้อะไรบ้างนะเพื่อน <laughs> Let's go มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีก่อนนะผมซื้อมาเท่าไหร่วะ69 บาทมันได้เท่าไหร่10กล่องหรือว่าเท่าไหร่วะ10กล่องนั่นแหละมั้ง มาเรามาดูกันก่อนอันนี้ก็ทำ quest นะลองเปิดดูฟึบ เฮ้ย ขาดอีก37นะเพื่อนๆนะ ฮึบ โอ้ ขาดอีก37ขาดอีก37ฮึบ ขาดอีก36เพื่อนๆ ฮึบ ขาดอีก35ผมไม่เห็นได้จี้ดีๆบ้างเลยวะ ฮึบ ขาดอีก35ครับ ขาดอีก34นะเพื่อน <laughs> จี้อะไรวะแต่ละจี้ ฮึบ โอ้โหโบราณโบราณขาดอีก34นะเพื่อน โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยมันต้องอย่างนั้นดิวะขาดอีก3เท่าไหร่วะ31โอเค ขาดอีก30เพื่อนๆผมไม่เห็นได้จี้ดีๆของชาวบ้านเขาเลยวะ30 30โอ้โหขาดอีก29เพื่อนๆ ไป ขาด29นะ มาเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ 4,500 นะครับเพื่อนๆนะ สัก2รอบก่อนแล้วกันนะฮึบ2รอบนะเพื่อน โอเค มันจะมาอยู่ในนี้ใช่ไหม เราขาด29ชิ้นนะโอเคมา1 2 3โบราณไปไหนเนี่ย โอ้ยเฮ้ย เค็มจริงๆโอ้ย28 28เพื่อนๆผมไม่เห็นได้จี้ดีๆแบบชาวบ้านเขาบ้างเลยวะ27 26โอ้โหจี้เฮียอะไรวะเนี่ย25โอ้โหจี้ โอ้โหเค็มชิบหาย
What the fuck?
24โอ้โหไม่เห็นได้จี้ดีๆบ้างเลยอะ โอ้โห23ทำไมมันเค็มอย่างงี้วะเนี่ย ฮึบโอ้โหหนักเลยทีนี้ <laughs> เอ้ยต้องอย่างนั้น21ขาด21เอ้ยขาด20โบราณจัด โอ้โห ไม่ได้เวอร์ชันนั้นดาร์กมันเลยวะ ขาด20นะเพื่อนๆนะ ขาด19ฮึบ โอ้ยจี้นี้ดีนะเนี่ย ขาด18โอเคขาด18อุ้ย เฮ้ย ถือว่าไม่แย่อันนี้ ขาด17นะครับเพื่อนๆนะฮึบ ขาด16โหจี้แต่ละจี้เกลือชิบหาย มาเดี๋ยวผมจะซื้ออีก2ครั้งนะครับเพื่อนๆฮึบ 18,000แล้วนะ ขาด16หมดไป18,000ขาด16ชิ้น1 2 3ฮึบ ขาด15โอ้โหเกลือจัด ฮึบ ขาด14ขาด13โอ้โหจี้ <laughs> ฮึบ ขาด12โอ้โหไม่ให้จี้ดีๆมาบ้างเลยวะ ฮึบ ขาด11มันต้องอย่างนั้นสิลูกขาด9โอ้โห ขาด8ขาด6ไกลแล้วไกลแล้วขาด6โอ้ ฮึบโอ้โหหนักเลยทีนี้
What the fuck?
ฮึบ มาเลยลูกขาด6เอง เอ้ยขาด4ขาด2 ครบเพื่อนๆ เหลืออีก อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ ครบ38ยังวะ เอ้ย อ๋อ ถูกแล้ว <laughs> ตกใจหมด โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแลกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ กดมาเลย ปุ๊บ 25 โอเค แล้วก็เกาะลอยฟ้าเพชร ฮึบ โอเค ทีนี้ผมก็จะมี 3G ที่ต้องทำเป็นดาร์กนะครับเพื่อน แต่อันนี้ผมซื้อมาแล้วอันหนึ่งนะ 179 แถมแสง EVO มาด้วย ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังมีกล้องเหลืออยู่ใช่ไหม ผมก็ต้องหา IS อะอีก 8 ชิ้นนะครับเพื่อนๆ โอเค ปึ๊บ ทีนี้มันเหลือกล้องอยู่นะ ปุ๊บ รับมาก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องให้ได้ 8 ชิ้นนะครับเพื่อนๆ มาลูก ปึ๊บ ขาที่6 ปึ๊บ ขาที่5 ขาที่4เอ้ย ขาที่3 เราก็ต้องไปซื้อกล่องเพิ่ม <laughs> ชิบหายแล้ว ขาที่3ใช่เหรอวะ โห ถ้าแม่งไม่มานี่เริ่มบานปลายแล้วเนี่ย <laughs> สัสเลย มา ฮึบ โอเค ไหนดูซิ ขาที่3ใช่ไหมเมื่อกี้ ฮึบ โอเค อุ้ย ขาที่2นะเพื่อนๆ 2 โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อนๆ อย่าทำกูอย่างนี้ 2เอง 2ชิ้นเอง ฮึบ 2ชิ้น เอ้ย มันต้องอย่างนั้น เอาละ โอเค ปิด ทำเป็นจี้ดัก ได้ 3 จี้นะครับเพื่อนๆนะ แลกมาเลย ฮึบ โอเค อ่ะ กดมาเลย ดาร์ก 3 จี้ สวยงามครับ โอเค เพื่อนๆ สรุปว่า อีเวนต์นี้ผมหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย มี 28,000 อ๋อ โอเค หมดไปประมาณ 19,000 นะครับเพื่อนๆนะ ถือว่าไม่แย่เลยนะ คุ้มมากๆนะ อีเวนต์นี้สำหรับผมนะ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมเนี่ย เนี่ยคือออฟขโมยการ์ดที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดในเกมนะเพื่อนๆ ห้ามพลาดเลยนะ ซื้อได้2ครั้งนะครับ เอาไปใส่ได้ถึง 2 จี้เลยนะ พวกตัวละครสายล้มอย่าง President Co หรือว่าพระไพมณี หรือว่ามันวอ หรือว่าจะเป็นโดยอนนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตัวล้มทั้งหลายนะครับเพื่อนๆนะ ไอออฟเนี้ยโหดมากๆนะครับ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ มีการ์ดยกเว้น 100% นะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งปกติแล้วอะออฟตัดการ์ดนางฟ้าของเราอะมันจะตัดไปแค่การ์ดนางฟ้าใช่ไหม มันจะไม่สามารถทำอะไรพวกการ์ดยกเว้น 100% ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ออฟขโมยการ์ดอันนี้แหละ มันสามารถขโมยการ์ดทุกการ์ดได้เลยนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดนางฟ้าการ์ดยกเว้นค่าบันทัง 100% นะครับไอออฟเนี้ยแหละ ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะเพื่อนๆนะ โคตรโกงจริงๆแล้วแม่งเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดในเกมนะครับเพื่อนๆนะถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะมาอีกทีตอนไหนนะครับเพื่อนๆนะควรจัดกันนะครับ <laughs> ขายเก่งอย่างเลยกูเนี่ย <laughs> วันพฤหัสเนี้ยจะอัปเดตอีเวนต์ใหญ่กันแล้วนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นแผนที่ใหม่ตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าใครที่เพชรไม่พร้อมนะครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เก็บเพชรไว้ทำตัวละครนะครับเพื่อนๆนะส่วนจี้อ่ะ จี้ดาร์กมันวนมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ เก็บเพชรกันเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เพชรมันหายากนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันจัดมาแต่อีเวนต์ดีๆนะครับเพื่อนๆนะเพชรแม่งหาไม่ทันเพื่อนๆ ก็ต้องเติมช่วยสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะไม่งั้นหาเพชรไม่ทันจริงๆเพื่อนๆครับ <laughs> ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็อาจจะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการทำจี้นะส่วนตัวผมอะทำจี้เพราะว่าจะเอาไว้ใช้กับจี้ในอนาคตนะครับเพื่อนๆนะส่วนเพื่อนๆถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องทำนะครับเก็บเพชรไว้ทำวันพฤหัสนี้จะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมานะครับเห็นเขาบอกว่าจะเป็นบอสซัมหรือเปล่า ตัวมันจะเล่นได้หรอวะบอสซัมเนี่ยเจอผีเสื้อทอยผ่านไปห้า <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆนะ เจอกันใหม่ในอีเวนต์วันพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกด like ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในอีเวนต์หน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย